สวัสดีครับพี่น้องป้องไป ชาวแท็กซี่เฮาเป็นจังไดน้อหาเงินหาทอง เครียดไปตามๆกันเนาะ ผมแต่งก่อนล่ำขึ้นมาก่อนหนึ่งชื่อว่าแท็กซี่ขี้โม้ บ่ได้ล่ำกระทบผู้ใดเด้อ แต่งขึ้นมาสนุกสนุกให้น้อง ชัยวัฒน์หมอลำในโลกออนไลน์ที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้เป็นผู้ถ่ายทอดอารมณ์ก่อนล่ำต่อไป ส่วนมื้อนี้ผมสิล่ำไก่ให้ฟังครับพี่น้อง ฟังเบิ่งครับม่วนบ่ม่วนก็ขออภัยเสียงบ่ค่อยดี เฮ้ยบุญเอ้ยบุญพารวย ศาสตร์คนสวยมาสิหัง มันเป็นดังหนุ่มแท็กซี่ที่ผมนี่ สีโอลำที่ผมนี่ แต่งใส่ลำเด้อ โฮโอโฮโอโฮโอเอ ละนาม แล้วบัดนี้เบื่อเห็ดนาว่ามันแรงค่าปุ๋ยแพงเขาหน่อยค่า เก็บเกี่ยวมาขายบ่คุ้มทุนข่อยที่ใส่ไป เลยปรึกษากับน้องอ้ายเฮาสิเฮ็ดจังใดกัน จังสิหาเงินท่านใส่ใจกันทุกวันมือ หรือสิจำหน้าไว้เอาเงินไปซื้อรถขี่เงินเขาสาวาแท็กซี่มีเงินใส่ใจสุคน พี่อันนั้นว่ามันกว่าปนคนเอิ่นขี่บ่มีหยุด ส่วนสาวบีกะลุงพุดเล่าให้ฟังเมื่อวานนี้ แม่นอีหลีเด้บักลาไปหน้าหน้ารับฝรั่งมันขึ้นนั่งไกลไกลจกให้เถื่อละพาน คันมึงบ่ขี้ข้านให้ไปแล่นสนามบิน แล่นจนวินไปไกลๆสินับไว้ที่เงินใส่ พูดฟูดฟิตโฟไฟได้ไปสีโลอมต้มฝรั่งภาษายังมือ15,000เขาหาได้มือครึ่งแสน คู่เอาแขนแม่เท่าใดแล่นไปใส่โทกส โคโอโนโสสามอีเมยายประกันไว้ บ่ทันโดนก็เลยได้เงินสมใจซื้อรถขี่เลยมาขี่แท็กซี่3 ปีแล้วที่ห่างนา เงินหามาหอดบ่ไกลใส่หนี่เพิ่นให้มันจบ กูมาหลุบแต่ได้นอย้อนเสือคำดอกคนโม เจอกับโตจนลงห้องแม่โทจองกฐินอยู่ คันเขายึดหน้ากูมึงอย่าอยู่เด้อคำฟ้าสิเอาผ้า แม่นอาหัวเนละใน โอ้ โอ้ โอ้เอ ละนาม ครับ ฟังเอาแน่พี่น้องก่อนลำแท็กซี่ขี้โม้ผมมงคลหนองบัวลำภูเป็นคนแต่ง ครับผม